มาอยู่กันที่คู่ต่อมานะครับนั่นก็คือสว่านไร้สายขนาดกลาง ตัวสว่านขนาดกลางเนี่ยเป็นเลนส์การใช้งานที่กว้างมากๆ ก็คิดซะว่าใครคิดอะไรไม่ออกนะครับก็คือซื้อขนาดกลางไว้ก่อน ซึ่งมันใช้งานได้หลากหลายตั้งแต่งาน ดี ไอ วาย งานทั่วไปหรือแม้กระทั่งงานที่งานหนักขึ้นมาหน่อยตัวขนาดกลางก็ยังคงเอาไว้ ซึ่งวันนี้เราก็มีเป็นของตัว Makita นะครับ ดี เอช พี สี่แปดเจ็ด กับตัว DeWalt นะครับ ดี ซี ดี แปดศูนย์ห้า นะครับซึ่งทั้งคู่เนี้ยในราคาตัวเปล่านะครับก็คือราคาแบบแทบจะเท่ากันเลยนะครับหรือว่าเท่ากันเลยแหละห่างกันแค่หลักสิบเท่านั้นในราคาหน้าเว็บของ iToolMart นะซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวให้ชมครับว่าสองตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงไปดูเลยครับ สองตัวนี้ออกมาได้สักพักแล้วนะครับก็เป็นปีแล้วนะซึ่งหน้าตาการออกแบบก็น่าจะเป็นเจนใหม่เหมือนกันทั้งคู่แล้วนะครับถ้าเทียบกับตัวก่อนๆนะซึ่งก็คือมันมีขนาดที่มีเส้นลายโฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับมีขนาดที่กระทัดรัดลงมากขึ้นทั้งคู่เลยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่แต่ละคนนะว่าชอบแบบไหนนะครับมาพูดถึงเรื่องสเปคกันบ้างนั่นก็คือทั้งคู่นะครับก็จะให้มาเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านแล้วนะครับก็คือมอเตอร์ brushless เหมือนกันทั้งคู่นั่นเองส่วนในเรื่องของแรงบิดก็ Makita ให้มาอยู่แค่สี่สิบ นิวตันเท่านั้นนะครับในขณะที่ DeWalt ให้มาสูงถึง เก้าสิบ นิวตันเลยนะ เก้าสิบ นิวตันถ้าใครจำได้ครับคลิปก่อนหน้านี้ที่เรารีวิวตัว Milwaukee เนาะอันนั้นเป็นขนาดกลางของ Milwaukee แท้ๆก็ยังอยู่ที่ หกสิบ นิวตันเท่านั้นนะครับมองกลับกันในของ DeWalt ค่อนข้างที่จะสูงแต่ว่าขนาดตัวของเขาก็ค่อนข้างใหญ่นะน่าจะเกือบๆเท่ากับตัวขนาดใหญ่หรือว่าตัวท็อปของเขาแล้วนะครับถ้าเทียบกับในเรื่องของขนาดของ DeWalt นะครับในด้านของ speed นะครับหรือว่าเกียร์ก็ให้มาเป็นสองเกียร์เหมือนกันทั้งคู่นะโดยการปรับ trigger เลื่อนทางด้านบนแบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งเกียร์หนึ่งของ Makita ตัวนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่ห้าร้อยรอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็เกียร์สองก็จะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที แล้วก็ในฝั่งของ DeWalt นะครับก็เกียร์หนึ่งจะวิ่งอยู่ที่หกร้อยห้าสิบรอบต่อนาทีนะครับส่วนในเกียร์สองทำความเร็วรอบอยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาที ทั้งคู่ก็ให้มาเป็นสามระบบเหมือนกันนะโดย Makita ก็จะหมุนปรับได้แยกกันแบบนี้นะครับก็มีโหมดขันนะครับขันสกรูเจาะเจาะกระแทกนะครับตัว DeWalt นะครับก็จะอยู่ในตัวหมุนนะครับหรือว่าตัวปรับเดียวกันกับตัว torque เลยนะก็คือหมุนปรับแบบนี้ได้เลย อ่าก็จะรู้สึกว่าใหญ่หน่อยนะครับก็คือมันจะมาหมุนสุดอยู่ตรงเลขหนึ่งนะถ้าเราจะปรับโหมดกระแทกก็ต้องหมุนย้อนกลับไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้นะครับก็จะหมุนได้ช้ากว่า Makita อยู่นะในเรื่องของระดับ torque นะ Makita ให้มาอยู่ที่ ยี่สิบ ระดับนะครับซึ่งก็จะได้เปรียบตัว DeWalt ซึ่ง DeWalt ให้มาแค่ สิบห้า ระดับเองนะครับในเรื่องของการปรับ torque คัตนะก็ Makita จะปรับได้ละเอียดกว่าส่วนในเรื่องของหัวจับดอกนะครับ Makita จะให้มาเป็นหัวจับดอกที่เป็นพลาสติกก็มีระบบกันคลายมาให้ด้วย อ่ะปึ๊บนี่มีระบบการคายมาให้ด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บส่วน DeWalt ก็จะให้หัวจับดอกที่มาเป็นเหล็กแบบนี้เลย นี่นะครับก็ดูแข็งแรงดีนะมีระบบกันคายเหมือนกันครับ เห็นไหมก็จะล็อกปึ๊บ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 ส่วนรายละเอียดต่อมาที่อยากจะพูดถึงนั่นคือขนาดของ dimension ของเครื่องทั้งคู่เลยก็จะเห็นได้ว่าตัว Makita จะมีขนาดที่เล็กกว่าอยู่พอสมควรครับในสว่านขนาดกลางถ้าเทียบกับ DeWalt ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความยาวหรือแม้กระทั่งความสูงหรือขนาดตัวก็จะเห็นได้ว่า Makita เล็กกว่าทุกส่วนเลยส่วนในเรื่องของน้ำหนักนะครับตัว Makita จะทำได้ดีกว่านะซึ่ง Makita ถ้ารวมแบตเตอรี่ที่เป็นขนาด ห้า แอมป์ตรงเนี้ยที่ผมใส่อยู่นี้นะครับอยู่แค่ หนึ่งจุดหก กิโลเท่านั้นนะครับในขณะที่ DeWalt นะครับถ้ารวมกับแบต ห้า แอมป์ตรงนี้นะก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง กิโลส่วนในเรื่องของ balance การใช้งานนะครับ อ่าถ้าจับถือลักษณะแบบนี้ ว้าว เห็นไหม นี่ผมใส่แบตนะก็จะเห็นได้ว่า ตัว DeWalt แม้ขนาดตัวจะใหญ่แต่ว่าเขาทำ balance ได้ดีค่อนข้างจะดีมากๆเลยรู้สึกว่าถ้าจับอย่างเงี้ยดูดิ เนี่ย balance ค่อนข้างจะถ่วงสมดุลได้ดีมากเลยในขณะที่ Makita ถ้าจับในลักษณะท่าเดียวกันเห็นไหม Makita ก็จะหนักแบตนะครับเพราะด้วยที่ตัวเครื่องด้านบนน่ะจะเล็กแล้วก็น้ำหนักเบานะครับแต่ว่าแบตที่เราใส่ไปเป็นขนาดใหญ่ก็จะเห็นได้ว่าการถ่วงน้ำหนักของ Makita สู้ไม่ได้เลยนะครับแต่ในเรื่องของการใช้งานแน่นอนว่าผมจะให้ตัว DeWalt อยู่แล้วนะครับซึ่งเวลาเราใช้งานลักษณะยิงเจาะรูอย่างนี้หรือว่ายิงตอนใช้งานบนเพดานลักษณะแบบนี้ ซึ่งการที่ balance ดีอะเวลาเราเจาะอะไรเยอะๆมากมายอย่างเงี้ย มันจะทำได้ดีนะครับมันจะช่วยให้เราไม่เหนื่อยไม่ล้าแขนเกินไปมาดูทางด้านของด้ามจับนะครับถ้ามองในของ Makita นะก็จะหุ้มมาตั้งแต่ตัวด้ามจับนะครับซึ่งขึ้นมาจนถึงห้องมอเตอร์เลยนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีทางด้านข้างตรงห้องมอเตอร์ก็มีในเรื่องของท่าจับก็ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่เนาะซึ่ง Makita ก็เป็นชาวเอเชียอยู่แล้วรู้สึกว่าทำด้ามจับออกมาได้ค่อนข้างที่จะพอดีเลยในส่วนของ DeWalt นะครับแน่นอนครับเราก็จะเห็นกันอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็น gen ใหม่ๆหรือรุ่นไหน DeWalt ก็แทบจะให้ด้ามจับที่มาเหมือนกันหมดเลยนั่นก็คือตัว ยางครับกันลื่นก็จะหุ้มด้ามจับแทบจะทั้งหมดเลยนะครับก็รู้สึกว่ามันจับได้ค่อนข้างที่จะกระชับไม่ลื่นมือนะซึ่งผมรู้สึกว่าด้ามจับของ DeWalt เขาออกแบบมาได้น่าจะโอเคแล้วล่ะเพราะเห็นหลายๆรุ่นก็จะเป็นด้ามจับในลักษณะแบบนี้กันทุกรุ่นแล้วมองมาทางด้านล่างนะครับฝั่งของ Makita นะครับก็จะไม่มีโหมดฟังก์ชันอะไรนะก็จะมีตัวคลิป belt ทางด้านข้างแบบนี้มาให้หนึ่งอันแค่นั้นเองนะครับส่วนในฝั่งของ DeWalt ก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีการเพิ่มลูกเล่นอะไรมาให้เราค่อนข้างจะเยอะอยู่นะอันดับแรกเลยนะครับนั่นก็คือตัวไฟฉายนั่นเองที่เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้นะซึ่งถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับอันโหมดแรกนะครับการใช้งานก็จะเป็นการปรับแบบ trigger ใช่ไหมก็คือแบบเลื่อนเอาเลยนะครับก็คือ ที่อยู่ตำแหน่งเนี้ยก็คือปิดนะครับถ้าเราเลื่อนมาที่ตำแหน่งที่สองก็คือมันจะเปิดตอนที่เราใช้งานครับถ้าเรากดสวิตช์ ไฟก็จะออกนะครับสักพักมันก็จะดับนะครับแต่พอเราเลื่อน trigger ไปอีกสูงสุดทางด้านขวานะครับไฟก็จะเร่งความสว่างขึ้นมาและมันก็สามารถใช้เป็นไฟฉายนะครับตั้งไว้ใช้ทำงานในที่มืดได้ดีเลยนะครับซึ่งสามารถเปิดแช่ไว้ได้นานถึง ยี่สิบ นาทีเลยทีเดียวและยังไม่หมดเท่านั้นนะตัวไฟ แอล อี ดี ตรงนี้มันสามารถปรับได้ถึงสามระดับนะครับเคยขอปิดก่อนนะปึ๊บปึ๊บก็คือมันสามารถปรับอย่างเงี้ยได้เห็นไหม เนี่ย เออค่อนข้างดีเลยนะครับถัดมานะครับด้านข้างนะครับก็จะมีตัว clip belt มาให้หนึ่งตัวอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะให้ที่เก็บดอกไขควงมาให้เป็นแบบแม่เหล็กนะซึ่งในลักษณะของแม่เหล็กผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเพราะมันชอบมีเศษอะไรที่มันเป็นโลหะมาติดนะครับแล้วมันแบบมันดูไม่สวยอะ่ะเออแต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็เวลาเราทำงานก็สามารถติดแบบนี้เลย ซึ่งมันติดได้แน่นมากๆสะบัดไม่หลุดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันเลยดีกว่าว่าแรงบิดทั้งสองตัวเนี้ยที่ห่างกันอยู่เนี้ยถ้าใช้งานในลักษณะทั่วๆไปเลยมันจะเป็นยังไงพอไหวไหมนะไปดูเลยครับครับนี่ผมก็จะลองเจาะไม้โดยการใช้เป็นดอกเจาะไม้ของโอนิชิตัวนี้นะครับเป็นขนาด ยี่สิบสอง มิลนะซึ่งก็เป็นดอกออกบิดเราจะมาดูกันว่าระหว่างแรงบิดนะครับตัว Makita สี่สิบ นิวตันนะครับกับ DeWalt ที่เป็น เก้าสิบ นิวตันนะถ้าเจาะไม้ลักษณะประมาณนี้มันจะต่างกันไหมนะครับ ซึ่งงานเราก็ไม่ได้แบบเจาะใหญ่อะไรขนาดนั้นนะอันนี้ผมก็จะมาลอง test กันดูนะครับนี่เราก็จะปรับไปที่โหมดเจาะเลยนะนี่ตรงนี้นะครับเปิดไปที่เกียร์สองก่อนเดี๋ยวดูว่ากำลังมันจะไหวไหมนะครับ อ่าก็จะเห็นได้ว่า Makita นะเกียร์สองลงไปนิดเดียว ตัดเลยนะครับ เห็นไหม อ่าเดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะเกียร์สองเหมือนเดิมนะครับ อ่าก็ไม่ไหวนะครับโอเคแต่เราต้องปรับไปที่เกียร์หนึ่งปึ๊บ ครับปรับไปที่เกียร์หนึ่งก็จะได้แรงบิดสูงสุดของเครื่องมันนะใครที่ยังไม่รู้นะครับก็ลองปรับไปที่เกียร์หนึ่งได้ถ้าเครื่องใครไม่ไหวนะครับ ก็เจาะได้นะครับสบายแต่ว่าจะช้าหน่อยนะครับถ้าสำหรับเกียร์หนึ่งเนาะเพราะว่ารอบมันต่ำลงนะครับแต่ว่าก็จะได้ในเรื่องของแรงบิดที่สูงขึ้นนั่นเองนะอ่ะลองตัว DeWalt กันบ้างครับก็จะเป็นฝั่งนี้นะเพราะตรงนี้ผมก็เจาะเป็นรูหมดละ ก็เหมือนกันนะครับปรับไปที่โหมดเจาะนะครับปรับไปที่เกียร์สองเหมือนกันผมจะพยายาม กดให้แรงที่สุดเท่าที่ผมจะกดได้กันนะครับเพื่อที่จะดูว่าการเจาะของมันจะเป็นไงนะครับโอเคนะอันนี้ตัว DeWalt เก้าสิบ กว่านิวตัน ก็เจาะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ DeWalt ตรงนี้ก็จะตัดละเครื่องจะไม่ไหวแล้วนะครับ เห็นไหม นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยแต่ถ้าใครอยากได้แรงบิดที่แรงขึ้นนะครับก็ปรับไปที่เกียร์หนึ่งนะแล้วต่อได้เลย สบายๆครับตัว DeWalt ถ้างานเจาะไม้ประมาณนี้เหลือๆเลย อ่ะเดี๋ยวลองอีกรูนึงนะช่วงนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะลองเจาะกันที่เกียร์หนึ่งให้ดูนะครับ แรงมากๆนะครับสำหรับเก้าสิบนิวตันอันนี้คือเครื่องยังไม่ตัดนะแต่ผมไม่ไหวผมเลยปล่อยให้มันดับก่อนคือมันจะได้อีกจนสุดเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับในความแรงการเจาะก็จะเห็นอยู่แล้วว่า ตัว DeWalt ก็จะทำได้ดีกว่าในเรื่องของแรงบิดที่สูงขึ้นนะครับอันนี้ผมก็เจาะให้ดูแค่สองลูกนะครับเพราะไม้ผมไม่มีที่ให้เจาะละก็จะเห็นได้ว่า Makita เจาะได้นะครับแต่เกียร์สองก็จะไม่ไหวนะคือมันต้องปรับไปที่เกียร์หนึ่งนะครับความเร็วในการเจาะก็จะลดลงนั่นเองแต่ว่าสามารถทำงานได้นะในส่วนของตัว DeWalt นะครับก็จะเห็นได้ว่าเกียร์สองก็ยังได้อยู่นะครับแต่มันก็จะได้มาสักระยะหนึ่งนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าทำงานได้เร็วกว่า Makita อยู่ในเรื่องของแรงบิดที่สูงกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์หนึ่งก็ยังได้รอบที่เร็วแล้วก็ยังเจาะได้เร็วกว่า Makita อยู่ดีนะครับในเรื่องของแรงบิดการเจาะไม้อะไรประมาณนี้ ตัว DeWalt จะทำได้ดีกว่านะครับโอเคนะครับต่อมาเราก็จะมาลองในการเจาะใบพายกันบ้างครับตัวนี้ก็เป็นใบพายขนาดสามสิบสองมิลนะครับกับไม้ที่เป็นไม้พาราประสานขนาดยี่สิบมิลแบบเนี้ยถ้าใช้งานประมาณนี้จะเจาะได้สบายไหมนะครับเริ่มกันที่ตัว Makita ก่อนนะครับผมก็จะปรับไปที่เกียร์สองโหมดเจาะเหมือนกัน ดูกันนะครับ อ่ะก็จะมีติดในช่วงท้ายนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเศษไม้เนาะเวลาเจาะก็จะเห็นได้ว่าจะเป็นแบบนี้กันซะบ่อยนะครับถ้าเครื่องไม่แรงจริงนะ อ่ะลองอีกลูกนะครับ อ่าอันนี้ก็ติดนะ เห็นไหมครับอันนี้เกียร์สองติด อ่ะประมาณนี้สำหรับตัว Makita นะถ้าเจาะทีเดียวครับโดยที่แบบว่ากดไปทีเดียวนะก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีอาการติดตัวดับอยู่นะครับก็เป็นผลมาจากเรื่องของแรงบิดนั่นเองนะครับที่ไม่พอนะสำหรับในเกียร์สองแต่ถ้าปรับเกียร์หนึ่งอ่ะมันได้อยู่แล้วล่ะสบายอยู่แล้วทีนี้เรามาดูกันที่ตัว DeWalt กันบ้างครับ อ่ะอันนี้ผมก็ปรับไปที่เกียร์สองเหมือนกันนะเหมือนเดิมเลยโหมดเดียวกันนะครับ อ่า DeWalt ก็จะติดอยู่แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแอบทำได้ดีกว่าเพราะว่าด้วยแรงบิดที่เยอะกว่าแล้วก็รอบความเร็วที่มันแรงกว่าครับก็จะเห็นได้ว่ามันติดแค่แป๊บเดียวอะแต่ว่ามันดับเลยนะครับประมาณนี้ อ่าลองอีกรอบหนึ่ง อ่ะเห็นไหมนี่ติดนะครับ นะ ก็แน่นอนครับในเรื่องของเจาะไม้แบบนี้ตัวไหนแรงบิดดีตัวนั้นได้เปรียบครับมาดูในส่วนของการเจาะเหล็กกันบ้างครับอันนี้ผมก็จะใช้เป็นดอกของเฟสทูนะดอกขนาดหกมิลนะครับเป็นดอกขนาดเล็กแบบนี้เลยเดี๋ยวลองดูกันที่ตัว Makita ก่อนครับ ก็ใช้โหมดเจาะธรรมดานี่แหละ ก็ถือว่า ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เจาะได้ค่อนข้างจะโอเคในในเรื่องของความเร็วรอบก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวลองตัว DeWalt กันบ้างนะครับ DeWalt ก็ปรับไปที่เกียร์สองโหมดเจาะเหมือนกันนะ ว้าว DeWalt เจาะได้นิ่มกว่า Makita ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะด้วยความเร็วรอบของมันด้วยแหละนะครับก็คือความเร็วรอบมันค่อนข้างจะสูงกว่า Makita อยู่นิดนึง ประมาณนี้นะครับถ้าดอกเล็กก็อย่างที่เห็นนะครับตัว DeWalt จะเจาะได้เร็วกว่าโอเคนะครับมาดูกันที่ดอกสว่านตัวใหญ่ตัวนี้นะครับน่าจะประมาณสิบสองมิลนะผมจำไม่ผิดตัวนี้ อืมก็เจาะได้ สบายอยู่นะไม่มีปัญหาอะไรเครื่องไม่ดับ เดี๋ยวลองที่ตัว DeWalt กันบ้าง โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับในการเจาะดอกใหญ่กับดอกเล็กนะครับก็คือขนาดหกมิล ตัวหกมิลก็สบายทั้งคู่นะครับแต่พอมาดอกใหญ่ที่เท่าที่ผมลองก็พอๆกันนะแต่ว่ารู้สึก DeWalt ก็แอบดีกว่านิดนึงอ่ะเพราะว่าด้วยความเร็วรอบมันรู้สึกว่ามันจะเจาะได้เร็วกว่านะครับแต่ Makita ก็เจาะได้อยู่สบายเหมือนกันค่อนข้างจะเจาะได้แบบนุ่มนวลอ่ะเออประมาณนี้นะครับครับมาดูในส่วนของการเจาะปูนกันบ้างครับก็คือเป็นการเจาะปูนที่ไม่ได้ใหญ่มากครับอย่างเช่นงานเล็กๆน้อยๆแขวนรูปแขวนที่ชั้นวางอะไรในห้องน้ำประมาณนี้ซึ่งก็จะใช้ดอกอยู่ประมาณ หกจุดห้า หรือว่าไม่เกินสิบมิลอ่ะอันนี้ผมก็จะลองใช้กับตัวขนาดดอก หกจุดห้า มิลนะ โดยการปรับไปที่โหมดกระแทกนะครับ อ่ะลองที่ตัว Makita ก่อนนะผมก็จะพยายามคุมแรงนะครับในการกดเข้าไปอ่ะใกล้เคียงกันนะเดี๋ยวลองมาดูว่าตัวไหนจะเป็นยังไงนะครับถ้าเทียบกัน อ่ะเดี๋ยวลองดูตัว DeWalt กันต่อเลยนะครับ ก็ปรับไปที่โหมดกระแทกนะเกียร์สองเหมือนกัน ก็จะเห็นได้ว่า DeWalt ได้เปรียบกว่า Makita ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของการเจาะปูนนะผมรู้สึกว่าแม้ Makita มันจะเจาะได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า DeWalt มันแอบเจาะได้สบายกว่าผมรู้สึกว่าตัวเฟืองกระแทกของ DeWalt จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า Makita อยู่นะครับซึ่งเวลาการเจาะการกระแทกของมันรู้สึกว่าจะทำได้แรงกว่า Makita อยู่นิดนึงนะครับก็จะเห็นว่าเจาะได้เร็วกว่าเยอะอยู่พอสมควรนะทีนี้มาดูในเรื่องความสว่างของไฟกันบ้างครับอย่างที่เห็นนะ Makita ก็ยังคงอยู่ที่ตำแหน่งเดิมก็คือใต้ช่วงคอสว่างนะครับก็ให้เป็นไฟ แอล อี ดี มาสองดวงเลยก็คือเวลากดไฟก็สว่างนะครับกดสวิตช์นะ ความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว DeWalt นะครับก็ระบบไฟใหม่นะสามารถเลื่อน trigger เปิดปิดได้แล้วก็สามารถเปิดค้างได้นะครับในเรื่องของความสว่างเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดู นี่ Makita นะครับดู DeWalt นะ ว้าว DeWalt จะสังเกตเห็นว่าสว่างของ Makita อย่างเห็นได้ชัดเลยนะนี่ขนาดแค่ระดับที่หนึ่งนะครับถ้ายังสว่างไม่พอเราสามารถปรับเพิ่มได้อีก เนี่ย เออโคตรสว่างเลยครับสามารถเป็นไฟฉายในการทำงานในที่มืดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับและอย่างที่บอกนะตัวนี้มันสามารถปรับองศาของไฟได้สามระดับนะครับนี่คือ ระดับแรกก็คือต่ำอย่างนี้เลยนะครับระดับที่สองก็จะขึ้นมาหน่อยปึ๊บอ่ะประมาณนี้ระดับที่สามก็จะแบบ ขึ้นมาสูงหน่อยซึ่งมันสามารถ ทำให้เราทำงานในที่มืดได้ค่อนข้างจะโอเคนะนะครับในเรื่องของไฟก็แน่นอนครับ DeWalt ทำได้ดีกว่าอีกแล้วนะครับทั้งความสว่างและก็การใช้งานที่อเนกประสงค์มากกว่าต่อมามาดูในส่วนของการขันสกรูกันบ้างนะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับทั้งสองตัวนี้ก็จะมีสามระบบเหมือนกันครับก็คือโหมดขันสกรูเจาะและก็เจาะกระแทกนะครับแต่ในระบบการขันของ Makita ก็จะได้เปรียบกว่า DeWalt คือตัว torque ที่มันสามารถปรับได้เยอะกว่านั่นเองครับ ตัว Makita จะอยู่ที่ ยี่สิบ ระดับนะครับในส่วนของ DeWalt ก็จะให้มาให้ สิบห้า ระดับนะแต่ในการใช้งานจริงก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคที่ผมก็จะขันโดยการใช้สกรูยาวไปเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น เอ็ม สิบ ขนาดประมาณ สาม นิ้วนะครับประมาณนี้ผมก็จะปรับไปที่ torque สูงสุดก่อนนะโดยใช้โหมดขันแล้วก็เกียร์สองนะครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้เลย โอเคนะครับเดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่งนะ ก็จะเห็นว่าได้ประมาณนี้นะครับก็หัวจะไม่จมนะครับก็จะเห็นว่าหัวลอยอยู่ในขณะที่เป็น ระดับที่ยี่สิบแล้วนะครับเดี๋ยวลองเอาที่ตัวเล็กกันบ้างนะ อ่ะประมาณนี้นี่ก็ตัวเล็กๆนะครับ นี้ก็จมได้เลยนะครับคลัตช์ก็จะไม่ตัดนะ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวลองปรับไปที่คลัตช์ต่ำๆดูบ้าง นะครับ torque ระดับที่หนึ่งเลยละกัน ชึบ อ่าก็ยังรออยู่นะครับแล้วก็ปรับเร่งขึ้นมานิดนึง ประมาณนี้ ครับ ก็ถือว่าปรับได้ละเอียดนะ อ่ะเดี๋ยวลองตัว DeWalt กันบ้างนะครับ ตัว DeWalt นะครับในโหมดการขันนะครับมันก็จะไม่มีโหมดสามโหมดเหมือนที่เราเห็นตัว Makita เมื่อกี้นะคือเราจะสามารถบิดด้วยในการหมุนตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับเดี๋ยวลองดูกันที่เลขสิบห้านะขันสกรูขนาดเดียวกันเลย ว้าว ตัวคลัตช์ของ DeWalt ค่อนข้างจะแข็งกว่า Makita นะเห็นไหมสกรูจมลงไปเลยนะครับในขณะที่ Makita เมื่อกี้จะยังคงลอยอยู่นะเดี๋ยวลองอีกดอกหนึ่งนะครับ อีกดอกหนึ่งก็ยังคงจมเหมือนกันนะครับนะครับระดับที่เบอร์สิบห้านะถือว่าค่อนข้างแข็งนะครับเดี๋ยวเราลองปรับต่ำลงมาหน่อยนะครับ สักระดับที่เก้านะเดี๋ยวดูว่าคลัตช์จะฟรีไหมนะครับ โอ้ อย่างแรกที่จะรู้สึกได้คือเสียงคลัตช์ดังมากนะครับตัว DeWalt จะดังกว่า Makita อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ อันนี้คือระดับที่เก้านะก็ยังคงลอยแบบนี้นะครับเราก็สามารถปรับให้มันแข็งได้นะครับผมก็จะปรับไปที่สิบเอ็ดนะเดี๋ยวดูกันว่า จะพอดีไหม พอสิบเอ็ดก็ยังคงจมไปอยู่นะครับอาจจะลดลงมานิดนึง อ่ะลองที่ระดับที่สิบนะครับ แข็งนะครับตัว DeWalt บอกเลยว่าคลัตช์แข็งกว่า Makita เยอะมากนะครับ จะเห็นได้ว่า Makita ขนาดปรับไปที่สูงสุดของมันคือยี่สิบใช่ไหมก็จะเห็นได้ว่าสกรูลอยทุกตัวเลยนะครับในเรื่องของคลัตช์ DeWalt ได้เปรียบกว่านะครับปรับอ่อนได้แล้วก็ปรับแข็งอ่ะได้แข็งกว่า Makita อีก Makita ก็จะเหมาะกับงานเบาๆอ่ะผมคิดว่านะตัวคลัตช์ค่อนข้างจะอ่อนมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของคลัตช์นะถ้ามองในเรื่องของลักษณะการใช้งานทั่วไปอย่างเงี้ยที่ไม่ต้องการใช้กำลังของเครื่องที่แบบ แรงๆจริงๆอ่ะผมว่าการใช้งานทั่วไปยังไงก็ Makita น่าจะได้เปรียบกว่าอย่างเช่นตัวนี้ผมจะเจาะทำเดือยของโอนิชินะครับมันไม่ต้องการกำลังที่เยอะอยู่แล้วนะครับก็แบบเน้นใช้งานอ่ะขนาดสิบแปดโวลต์ขนาดกลางอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเออผมรู้สึกว่ามันใช้งานได้ดีกว่านะครับด้วยขนาดตัวที่มันเล็กกว่านะสำหรับ Makita นะครับ อันนี้ลืมเปลี่ยนโหมดนะขอไปปึ๊บปรับไปที่โหมดเจาะนะครับ อย่างนี้ ผมว่าขนาดมันกำลังดีเลยถ้าเป็นของ Makita อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็น DeWalt นะครับ มันก็โอเคแหละถ้าใครไม่ซีเรียสนะแต่ผมรู้สึกว่ามันหนักแล้วก็มันใหญ่เกินไปสำหรับในงานประมาณเนี้ย นะครับ เนี่ย ดูดิถ้าเทียบกับตัว Makita นี่มันก็จะรู้สึกว่าเออมันใหญ่กว่า ปรับ ประมาณนี้นะครับ ก็ แน่นอนนะครับถ้างานประมาณนี้ยกให้ Makita อยู่แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ก็อยู่กับแต่ละคนนะก็อาจบางคนก็อาจจะชอบตัวใหญ่แล้วก็แรงไปเลยซื้อแบบให้มันใช้งานได้แบบงานหนักได้งานเบาได้อย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นงานวันนี้อาจจะมีตัวเลือกที่เป็นสิบสองโวลต์ก็ได้เช่นกันนะแต่บางคนเขาแบบ เออมีแบตสิบแปดโวลต์อยู่แล้วอ่ะก็อยากจะใช้เครื่องมือสิบแปดโวลต์ทั้งรุ่นเลยก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ Makita ก็จะตัวเล็กหน่อย DeWalt ก็ตัวใหญ่กว่าแต่ว่าได้ในเรื่องของความแรงที่แรงกว่านะครับสรุปเลยในการใช้งานนะครับสว่านขนาดกลางนะเป็นสิบแปดโวลต์เหมือนกันทั้งคู่ใครที่อยากได้แรงแน่นอนว่าเป็น DeWalt ใครอยากได้ฟังก์ชันไฟ DeWalt ใครอยากได้การเจาะปูนที่เร็วกว่า DeWalt หัวจับดอกก็เป็นเหล็กก็ DeWalt นะครับแต่หากอยากได้สว่านขนาด สิบแปด โวลต์ที่มีขนาดกระทัดรัดลงหน่อยนะครับไม่ใหญ่มากใช้งานคล่องแคล่วน้ำหนักเบานะครับก็ตัว Makita จะเป็นตัวเลือกถ้าใช้งานทั่วไปอย่างเงี้ยเจาะเหล็กเจาะไม้ทำงานประกอบตู้อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะได้เปรียบกว่าในเรื่องของขนาด dimension ที่เล็กกว่านะครับซึ่งมันก็สามารถทำงานในขนาดทั่วไปอะ ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็น range ที่แบบต้องเจาะดอกสว่านยาวๆใหญ่ๆเลยตลอดเวลาอย่างเงี้ยแน่นอน DeWalt ได้เปรียบนะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับว่าชอบแบบไหนนะซึ่งราคาทั้งคู่ก็ใกล้เคียงกันมากในราคาตัวเปล่านะแทบจะเท่ากันเลยนะครับลองไปดูที่หน้าเว็บ iToolMart เทียบราคากันดูได้เทียบสเปคกันดูได้นะใครที่มีปัญหาหรือว่ามีความคิดเห็นอยากให้เราใช้งานเปรียบเทียบกันประมาณไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะอันนี้เราก็ลองใช้งานแบบทั่วไปอาจจะไม่ได้ทดสอบเยอะมากนะครับก็คือเป็นพวกงานเจาะไม้ขันสกรูที่เราได้ใช้กันบ่อยอยู่แล้วก็จะเปรียบเทียบให้ชมประมาณนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับหากใครสนใจตัวไหนก็ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้เหมือนเดิมลองคลิกเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ